สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กันในเกม เกม <laughs> มาอยู่กันในเกม nameless cat นะครับ ไม่รู้ว่าเสียงถูกหรือเปล่า ถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผม อีกเช่นเคยนะ เป็นเกมแบบผ่านด่าน ผมชอบเกมแนวนี้เป็นเป็นพิเศษเลย มันเป็นเกมที่เล่นจบได้โดยไม่ต้องเติมเงิน ดูตั้งค่าก่อนมีอะไรบ้าง ไม่มีปรับอะไรมากมาย มีแค่เปิดเสียงกับปิดเสียงนะ กลับเลยแล้วกันนะ ตั้งค่าเปลี่ยนภาษาก็แน่นอนว่าน่าจะไม่มีภาษาไทยแน่นอน ตาหนึ่งเข้าไปเลย อ่า เราได้เป็นตัวน้องแมวสีฟ้านะ เฮ้ย นายเห็นฉันไหม เห็น เห็นอยู่ ไอตัวดำๆ โอ้ ดีมาก พอละ แปลหมดไม่ไหวนะครับผม อย่างน้อยๆก็ เออ นี่แหละ เขาบอก หน้า เดินหน้าถอยหลังกระโดดก็พื้นๆนะ ทั่วไปตามแนวเกมสไตล์นี้ กระโดดสองครั้งได้ไหม ไม่ได้ กระโดดได้ครั้งเดียว อันนี้คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ เก็บคะแนน เก็บ อะไร อะไรวะ ยังไม่ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ผ่านแล้ว เออ เหมือนจะผ่านแล้วล่ะ น่าจะเป็น อ่า ระบบสอนเล่นนั่นแหละ ปึ๊บ สงสัยจังกระโดดไปถึงตรงด้านซ้ายได้ไหม ปึ๊บ อุ๊ย ถึงเฉย อันนี้นิดเดียวขึ้นไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไร เดินหน้าลุยต่อเลยแล้วกัน ฮึดเชอชึบ เนี่ยมันโดดได้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ อ้อ กด <laughs> มือโดนไอ้ตรงที่ถอยหลัง ผ่านแล้ว น่าเหมือนจะมีระบบอะไรเข้ามาด้วย ชึบ มันจะวาร์ปมาวาร์ปไปตรง รูปกางเขน อันนี้กระโดดไม่ถึงแน่นอน วาร์ปไป นั่นแหละ สวย เออ ช่วยให้สะดวกสบายขึ้นเยอะเลย เออ มา โดดไม่ถึง วาร์ปไปเลย เรียบร้อย ผ่านนะครับผม อืม ก็เล่นง่ายดีนะ แต่ต่อไปก็น่าจะ ยากแน่นอนล่ะ อ๋อ วาร์ปแบบ ส่งต่อ วาร์ปต่อเนื่อง เหมือนต้องให้ขึ้นสัญลักษณ์ก่อนเราถึงจะวาร์ปไปได้ ขึ้นสัญลักษณ์รูป อะไรไม่รู้ ข้างบน ข้างบนไปได้ไหมข้างบน เหมือนจะไปไม่ได้ ดันมานี่ เหยียบแล้วก็กระโดดขึ้น อ่า เหมือนจะใช้สมองนิดหน่อย ขึ้นสัญลักษณ์แล้วเราไปได้เลยเนี่ย อ่ะ เรามาได้เลยขึ้นสัญลักษณ์ละ เก็บตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ อย่าเพิ่งขึ้นไป <laughs> อย่าเพิ่งขึ้นไปจะไปเก็บ ไอ้อัน อันที่อยู่ อ่ะ ไปก็ได้วะ อืม แล้วก็เริ่มใหม่ มีสัญลักษณ์แล้วก็ ไปได้เลย ฮึบ ผ่านแล้วล่ะ เรียบร้อย อยากเจอด่านยากๆจังเลย มาแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำ วาร์ป อ่า แล้วก็วาร์ปมาตรงนี้ ถ้าให้กระโดดนี่ก็คงแย่นะ หนามเยอะขนาดนี้ ถึงไหม อืม ถึง ปึ๊บ อันนี้ไม่ถึงแน่นอน ไม่ถึงแน่นอน วาร์ปไปเลย อันนี้คืออะไร ตัวบอสหรือเปล่า Unlock Checkpoint ดูวิดีโอเพื่อจุดเซฟ โอเค ยังไงมีจุดเซฟก็ดีกว่า ต้องไปเริ่มใหม่แต่ต้นเนอะ เออ ดูโฆษณาหน่อยละกัน ฉันต้องการมัน เอ้า ผมไม่ได้เปิดเน็ตนี่หว่า เออ ต้องเปิดเน็ตก่อน ว่าจะปิดเน็ตเล่นแบบออฟไลน์ <laughs> ต้อง ต้องดูวิดีโอโฆษณาเพื่อแลกกับจุดเซฟ ก็มีจุดเซฟไว้ดีกว่านะครับผม จะได้ อ่า เล่นพลาดอะไรมาจะต้อง จะได้ไม่ต้องกลับไปเริ่มใหม่ รอ รอโหลดวิดีโอ เน็ตก็มาแล้วนะ เอาใหม่ อืม สามสิบ วินาที แลกกับจุดเซฟ อ่า ก็ถือว่า ถือว่าคุ้มอยู่นะ เออ มันเกมฟรีด้วยนะทุกคน ถ้าเป็นเกมเสียตังค์นี่น่าจะโดนด่าเลยไปละ เกมฟรีให้เล่นตั้งแต่ต้นจนจบได้นี่แบบ หา หาได้ไม่ง่ายเลยนะ เรียบร้อย ได้จุดเซฟละ เฮ้ คิตตี้ ลูกแมว ดูขาเล็กๆนี่สิ เออ โอ้ กลัว กลัวแปลผิด ไม่แปลดีกว่า พูดตามตรงเลยผม ผม เอ่อ ค่อนข้างโง่อังกฤษนะ ยังไงก็อยาก อยากเก็บไอ้ ไอ้นี่จังเลย เอาไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ เริ่มใหม่ไม่เป็นไร ขอแค่ได้ เก็บของให้ครบ ฮึบ เชื่อ เรียบร้อย จะกระโดดถึงไหมเนี่ย ฮึบ อื้อหือ นึกว่าจะไม่ถึงซะ เหยียบอะไร เหยียบเพื่อเปิดประตู พอโดดออกก็ล็อก ต้องหาอะไรมาทับไว้อะ นั่นไง อืม สวยเลย ทับไว้นั่นแหละ เล่นอีกสักด่านแล้วกันนะครับผม ไม่ถึง กระโดด ไม่น่าจะ ไม่น่าจะกระโดดถึงนะ แต่เรากระโดดให้มันขึ้นสัญลักษณ์แล้วก็ค่อยวาร์ปแล้วกันนะ เออ แบบนี้เลย แบบนี้เลย วาร์ป เออ ไม่ต้องกระโดดให้ถึงก็ได้ รอ รอจังหวะดีๆก่อน เออ นั่นแหละ โนรา ไม่แล้ว ไอ้ ไอ้จุดเซฟ จุดเซฟแรกโฆษณา ยังไงก็ต้องดูไว้อะ เผื่อตายมาจะได้ไม่ต้องไปเริ่มใหม่แต่แรก ผมว่าโฆษณา โฆษณาใน ในเกมนี้ไม่ได้แย่เลยนะ เพราะว่าเราเล่นเกมใช่ไหม โฆษณาก็เป็นโฆษณาเกม มันทำให้เรารู้สึกสนใจอยู่นะ มันดีมากๆเลย เอา เอาโฆษณาเกมมาใส่ไว้ในเกมเนี้ย ด้วยความที่เราเล่นเกมเราก็ต้องชอบเกมอยู่แล้วอะ มันดีกว่าแบบเอาโฆษณาแบบเสื้อผ้า โฆษณาขาย ขายรถยนต์อะไรมาไว้ในเกมเลย ค่อยๆไปทีละนิดทีละหน่อย โอ้ เริ่มยากแล้ว เริ่มยากแล้วทุกคน เอาผ่านแล้วเหรอ อืมเหมือนจะผ่านไปแล้วนะ โอเคผมว่า ผมว่าผมว่าเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เกมนี้สนุกมากๆเลยอย่าลืม ไปหาโหลดมาเล่นดูนะ ไว้แก้เบื่อ จะบอกว่าเกมออฟไลน์มันก็ยังไงอยู่นะ เพราะว่าต้องเปิดเน็ต ดูวิดีโอแลกจุดเสร็จ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปละ